สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับเข้ามาสู่คอร์ส Facebook Ad นะครับในวิดีโอ EP ที่ 20 แล้วนะครับ EP นี้นะครับก็จะต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วเลยนะครับ ที่เราสอนเรื่องของการทำ Custom Audience เนาะ EP นี้ก็คงจะต้องเป็น EP ที่สอนเกี่ยวเรื่องของการทำ Look Alike Audience ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มเป้าหมายนะครับ ที่Facebook กำหนดขึ้นมานะครับ เราเรียกเป็นภาษาไทยกันว่ากลุ่มเป้าหมายแบบคล้ายคลึงกันนะครับ ก็ถ้าพูดภาษาชาวบ้านให้เข้าใจง่ายก็คือ Facebook เนี่ยก็จะมีหน้าที่คือไป generate นะครับ คนนะครับหรือสร้างกลุ่มเป้าหมายเนี่ยให้คล้ายกับกลุ่มเป้าหมายที่เรากำหนดไป เช่น เรากำหนดกลุ่มเป้าหมาย A ไป Facebook ก็จะไปสร้างกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกับคนที่เรากำหนดก็คือกลุ่มเป้าหมาย A เนี่ยออกมาเป็นกลุ่มเป้าหมาย B ให้ เพื่อช่วยในการขยายกลุ่มเป้าหมายเนี่ยให้มันกว้างขึ้น แล้วก็มีความคล้ายกับกลุ่มเป้าหมายเดิม คือพูดง่ายๆมันคือกลุ่มเป้าหมายใหม่นั่นแหละครับ ผมอยากให้เพื่อนๆจำแบบง่ายๆเลยนะ Core Audience เนี่ยนะครับเราเรียกกันว่าเพื่อนใหม่ก็คือพวก Interest ต่างๆเนี่ยก็คือการยิงไปหาคนใหม่ๆ แล้วก็ Custom เนี่ยเราเรียกกันว่าเพื่อนเก่าคือการยิง ad ซ้ำไปหาคนเก่า แล้วก็ Look Alike Audience เนี่ยหรือที่เราเรียกกันว่ากลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันเนี่ยเราเรียกกันว่าเพื่อนของเพื่อนใหม่ หรือเพื่อนของเพื่อนเก่านะครับได้หมดเลยอ่ะคราวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ผมไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะขออนุญาตแชร์หน้าจอแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดตัว Ad Manager นะครับหรือว่า Facebook Ad Manager ขึ้นมาก่อน ก็เข้ามามีหน้าตาแบบนี้เลย แบบที่เรายิง ad กันโดยปัจจุบันนะครับ สามารถเข้าได้จากเมนูนี้นะครับ หรือมุมนี้นะครับ หรือจะไป search ใน Google ก็ได้ ถ้าเกิดเข้ามาแล้วหน้าตาไม่เหมือนผมนะครับ แต่ไม่แนะนำย้ำนะครับ ไม่แนะนำให้สร้าง ad จากหน้า Fanpage เพราะว่ามันจะได้ ad ที่เขาเรียกว่าเซตได้ไม่ละเอียดอ่ะพูดงี้ดีกว่านะครับอ่ะคราวนี้เหมือนเดิมเลยครับ เข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ยเราจะไปที่เมนูเดิมกันเลยก็คือเมนูกลุ่มเป้าหมายนะครับเดี๋ยวกดเปิดกลุ่มเป้าหมายเข้ามาจะมีหน้าตาแบบนี้ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเอา custom ที่เราสร้างไว้ในวิดีโอ EP ที่แล้วเนี่ยเอามาสร้าง Look Alike ต่อเลยก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่าง เรามาที่กลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันนะครับ คล้ายกันเนี่ยมันจะมีให้เราเซตอยู่แค่ 3 จุดเลยนะครับ 1 ก็คือแหล่งที่มา เช่นอย่าง Pixel อย่างเงี้ยเราสามารถเอามาสร้างเป็น Look Alike ได้นะครับ หรือจะเอาเป็น Custom Audience ก็ได้ เช่นบางคนบอกว่าอยากได้คนที่เคยinbox หา Fanpage เราเมื่อ 1 ปีที่แล้ว เอามาสร้างใหม่เลยนะครับ สร้างใหม่เลย แล้วก็มาเลือกประเทศนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะเลือกเป็นประเทศไทยอยู่แล้ว แล้วก็จะมี ตัวเลขให้เราเลือก 1 ถึง 10% 1เนี่ยยิ่งเปอร์เซ็นต์น้อยก็จะยิ่งใกล้เคียงมาก1ถึง1อันนี้ก็จะเป็น1ถึง2อันนี้ก็จะเป็น1ถึง3นะครับจำนวนกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันนะครับก็จะมีให้สูงสุดคือ6จำนวน ยกตัวอย่างสมมติผมเลือกเป็น1ถึง3แล้วกัน จริงๆอ่ะมันควรสร้างถ้าสมมุติว่าเราทำ lookalike เนาะมันควรจะทำถึง 10% อยู่แล้วล่ะแต่ผมให้ trick นิดหนึ่งปกติเราสร้างแค่1 2 3 4 5แล้วกระโดดมา10เลยก็ได้ครับ6 7 8 9เนี่ยไม่นิยมผมเอามาลอง test หลายรอบแล้วส่วนใหญ่จะเป็น1 2 3 4 5เนี่ยที่ได้ผลดีมากกว่าเสร็จแล้วกดสร้างครับอันไหนที่สร้างไปแล้วเนี่ยเราจะซ้ำไม่ได้นะครับอันนี้ผมสร้างเป็น 3% นะ เราก็ต้องมากดแบบนี้ถ้าสมมุติเราอยากจะสร้าง 1% 2% ก็ต้องมากดแบบนี้อีกตามจำนวนครั้งที่เราต้องการจะสร้างนะครับ อย่างเมื่อสักครู่นี้ผมเอาอันนี้เนาะผมเลือกตรงนี้เป็นประเทศไทยใช่ไหมครับ ผมอยากได้ 1% ด้วยอยากได้เอาแบบใกล้ๆเลย ใกล้เคียงกับกลุ่มเป้าหมายต้นแบบผมก็กดสร้าง มันจะทำแบบนี้ไปได้เรื่อยๆครับจนถึง 10% ก็คือพูดง่ายๆเราจะได้กลุ่มเป้าหมายมาทั้งหมด10กลุ่มนั่นเองเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ในอย่างแบบเนี้ย เห็นไหม อันนี้คือตัวอย่างนะครับ 2% 3% 5% 10% 1% ยิ่งเปอร์เซ็นต์น้อยยิ่งใกล้เคียงกับกลุ่มเป้าหมายต้นแบบมากจริงๆแล้วพวกพิกเซลเนี่ยมันสามารถเอามาสร้าง lookalike ได้นะครับแต่เพียงแค่ว่ามันไม่ได้รับการนิยมเนื่องจากว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์มากกว่า100ในประเทศนั้นก่อนเนี่ยอย่างแบบนี้มันมีแค่1เหตุการณ์เนี่ยเวลากดสร้างเนี่ยมันจะกดสร้างไม่ได้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ มันจะขึ้นเป็นสีแดง เนี่ยแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น กลุ่มเป้าหมายต้นแบบที่เราเอามาเล่นได้เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน2ส่วนคือเอา custom มาเล่นกับเอาพิกเซลมาเล่นแต่ว่าพิกเซลไม่ได้รับการนิยมนะครับเพราะว่ามันต้องมีเหตุการณ์เยอะๆส่วนใหญ่เราก็เลยเลือกเอาในส่วนของ custom เนี่ยมาสร้างเพื่อให้ได้กลุ่มเป้าหมายใหม่ที่ใกล้เคียงกับคนที่เป็น custom ของเรานะครับซึ่งวิธีนี้แนะนำให้ยิงนะครับเพราะว่ามันจะได้ ad ถูกมากซึ่งเดี๋ยวผมจะไปสอนใน EP ถัดไปนะครับ ส่วนใหญ่ ad ผมหลักๆเลยก็ยิง lookalike เนี่ยได้ราคาค่อนข้างดีและลูกค้าค่อนข้างดีเลยนะครับส่วนใหญ่หลักๆก็จะเอาเป็น lookalike ของคนที่เคย inbox หา Fanpage ช่วง30วัน40วันแล้วก็เอาคนที่เคยมีส่วนร่วมกับ โพสต์หรือโฆษณาในช่วง30วัน40วันอะไรเงี้ยมาสร้าง 1-5% แล้วก็เอาไปใช้ในการลงโฆษณา อ่ะโอเคเมื่อเราสร้างเสร็จแล้วเวลาเราจะใช้ต้องทำไงครับ ก็เหมือนเดิมเลย กดสร้างขึ้นมาก่อน นะครับแล้วก็เลือกวัตถุประสงค์ แล้วก็เลือก กำหนดเองนะครับอันนี้ผมไปเร็วๆนะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา ทุกครั้งเปิด AV ไว้ก่อนนะครับอันนี้ผมไปเร็วๆให้ดูนะครับคราวนี้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยจะใส่ในจุดเดียวกันเลยนะครับก็คือสามารถเอามาใส่ในส่วนนี้ได้ก็คือกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนั่นแหละ ช่องเดียวกันเลยกับที่เราใส่ตัว custom เราสามารถเห็นไหมเนี่ยเลือก 1% ของ lookalike มาใส่ได้นะครับส่วนใหญ่เราก็จะใส่ 1-5 อยู่ในช่องเดียวกันไปเลย 1% 2% 3% แบบเนี้ย4 4% ละ แล้วก็5 แล้วก็ 10 ส่วนใหญ่ผมจะใส่แบบนี้นะครับ เอาตามผมเลยก็ได้นะ ผมจะใส่แค่นี้เลยจริงๆครับ คือ1ถึง5แล้วก็ 10 นะครับ การใส่ตัว Look Alike เนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่เขาเรียกว่าความสนใจแบบ interest แล้วเนาะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะกระจายกระจายกันออกไปแล้วนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะคล้ายกับกลุ่มเป้าหมายต้นแบบก็จริง แต่จะไม่แนะนำให้ใส่ความสนใจเพิ่มเติมเข้าไปในส่วนนี้ ใส่แค่อายุ ใส่แค่เพศพอแล้ว หรือถ้าจะใส่ก็จะเหมือน custom แหละ ผมก็จะแนะนำให้ใส่แค่1ถึง2ตัวพอนะครับ แต่จริงๆไม่ใส่ดีกว่า แล้วก็จริงๆมันสามารถเอามาใส่ร่วมกับ custom ได้นะ เช่นเราอยากจะยิงทั้งคนที่คล้ายด้วย อยากจะยิง retargeting ด้วย เราก็เลือกได้เลยว่า ให้ยิงไปหาคนที่เคยส่งข้อความหาเพจเจนีในช่วง 90 วันด้วย แล้วก็ต้องมีความคล้ายคลึง1ถึง5%แล้วก็ 10%เนี่ยของกลุ่มเป้าหมายที่เป็น look alike ด้วยนะครับ แบบนี้เราก็จะได้กลุ่มลูกค้าใหม่ๆ แต่ยังคงมีความใกล้เคียงหรือว่าคล้ายกับคนเก่าๆอยู่ ซึ่งอันนี้แนะนำให้ยิงนะครับ เพราะว่าดีมากนะครับ ดีมาก อันนี้ผมยิงอันนี้ส่วนใหญ่เป็นหลักเลย จบ ก่อนจากกันนะครับ ก็ขออนุญาตฝากช่องทางการติดตามไว้นิดหนึ่งนะครับ ก็จะมี Channel YouTube Nattawut Puphet นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ว่าขอบคุณให้ด้วยนะครับ ช่องทางต่อมานะครับ จะเป็น Line @nattawut854 สามารถมากด follow ไว้ได้เลยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ ผมจะ broadcast ให้ได้ดูฟรีก่อนนะครับ หรือว่าเรียนฟรีก่อน ช่องทางต่อมานะครับ จะเป็นในส่วนของ TIKTOK อันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมเปิดเล่นเป็นทางการแล้วเนาะมากดติดตามได้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมมีกลุ่มนะครับ ชื่อคลังความรู้การตลาดออนไลน์ฟรีก๊อปชื่อกลุ่มเนี่ยไป search หากลุ่มได้แล้วมากดขอเข้านะครับ ก็เดี๋ยวจะอนุมัติให้กลุ่มนี้เนี่ยจุดประสงค์หลักๆเลยคือเอาไว้ให้พวกเราพูดคุยนะครับ สอบถามปัญหาต่างๆเกี่ยวกับ ad กัน แต่ว่ามีเงื่อนไขหรือว่าข้อแม้คือห้ามแอบแฝงคอร์สเรียนต่างๆนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของ Facebook ส่วนตัว ชื่อ Nattawut Puphet มี Verify สีน้ำเงินแบบนี้ สามารถที่จะ add friend มาได้นะครับ แล้วก็กดให้เป็นรายการโปรดได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนเต็มก็กดติดตามเอาเนาะแล้วก็สุดท้ายเลยอันนี้ขาดไม่ได้นะครับ คือ Fanpage Nattawut Puphet นะครับ ชื่อภาษาไทยต่อท้ายด้วยภาษาอังกฤษแบบนี้ เข้ามาแล้วกดไลค์กดถูกใจแล้วก็กดให้เป็นรายการโปรดนะครับ อันนี้แนะนำเลยนะติดตามไปได้เลยเพราะว่าลงความรู้ให้ฟรีทุกวันนะครับ แล้วก็อัปเดตนู่นอัปเดตนี่ลงวิดีโอไลฟ์สดสอนฟรีอยู่ที่เพจนี้เท่านั้น รวมไปถึงการแจ้งข่าวสารการลงทะเบียนคอร์สเรียนต่างๆของผมด้วยนะครับ ก็มาติดตามไว้ได้นะครับ เพจจริงต้องมีคนตามเกิน 300,000 ขึ้นไปนะครับ นอกนั้นเพจปลอมทั้งสิ้นนะครับ ตอนนี้เพจปลอมระบาดเยอะมาก ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วเดี๋ยว EP หน้าผมจะมาสอนรวบยอดนะครับ ยิงทีเดียวเลย 3 กลุ่มพร้อมกันเป็น trick ง่ายๆนะครับเขาเรียกว่าการยิง ad แบบ 3 step คือยิงครั้งเดียวได้ลูกค้าหมดเลย ทั้งคนใหม่คนเก่า แล้วก็คนที่คล้ายกับคนเก่านะครับ ก็เจอกันใน EP ถัดไปครับ สวัสดีครับ